ของหวานวันนี้นะเพื่อนนี่มะม่วง มะม่วงสุกเราเยอะใช่ไหม เราก็ขูดเอาแต่เนื้อเนื้อแล้วเราก็เอาไปปั่นให้ละเอียด แล้วก็เอาไปกวนนะคะ กวนใส่น้ำตาล แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรใส่เกลือเล็กน้อย แล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นี่ กินกับอันนี้คืออะไรรู้ไหม แป้งเครป เราก็ไปดูสูตรแป้งเครปมานะ แล้วเราก็เอาอันนี้มาใส่กินอร่อยนะคะ ถ้าใครไม่อยากทำแบบนี้ก็ เป็นไส้เอแคร์ เป็นไส้เอแคร์ได้นะ ไข่หนึ่งใบ ตีไข่ใส่น้ำตาล ถ้วยนี้ถ้วยน้ำพริกนี้ แล้วก็เอาแป้งอเนกประสงค์สักครึ่งถ้วย ใส่นมเล็กน้อย นมจืดนะ คนให้เข้ากัน แล้วเราก็ไปทอดเหมือนไข่เจียวอะนะ ทอดให้เขาเป็นแผ่นบางๆ แล้วมากินกับ เนี่ย แยม จะเรียกแยมก็ได้ จะเรียกท็อปปิ้งก็ได้นะ ถ้ามีไอติมนะ เอาใส่ราดไอติมแล้วยิ่งอร่อย พอมันโดนความเย็นแล้วมันก็จะจับเป็นหน้าไอติมอย่างอร่อยเลยนะเพื่อนลองทำดูนะ